สวัสดีครับผมชื่อนายณัชชัย นักทองครับ
สวัสดีครับผมนายนครในพวงครับ
วันนี้เราจะมาควบคุมมาสาธิตการ ต่อวงจรควบคุมความดันไฮดรอลิกนะครับ
อันดับแรกนะครับถอดสายที่ด้านลูกสูบออกก่อนนะ
เริ่มเองนะครับ
เสร็จแล้ว นำเกจวัดต่อเข้านะที่ด้านลูกสูบ
จากนั้นก็นำสามทางนะครับต่อที่ สาม วี ที่ ตำแหน่ง B นะครับ แล้วก็นำสามทางอีกหนึ่งตัวนะครับต่อเข้าที่ วาล์วสี่ทับสองนะครับ ที่ตำแหน่ง B เหมือนกันนะครับ
จากนั้นนะครับ นำ วาล์วกันกลับนะครับเสียบเข้าที่สามทาง ที่สามเวนะครับ เสร็จแล้ว นำสายเส้นกลาง เส้นเส้นสั้นนะครับ เสียบที่เกจวัด เสียบที่ด้านบนของสามทางที่ต่อเข้ากับสามเวนะครับ
จากนั้นก็ นำ ต่อ สายขนาดกลางนะครับ ต่อเข้าที่สามทางนะครับ และต่อเข้าที่วาล์วกันกลับนะครับ
เสร็จแล้วนะครับนำสายเส้น เส้นสั้น เสียบเข้าที่ด้านบนของสามทางที่ วาล์ว สี่ เอฟ สอง ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ
นำสายขนาดกลางนะครับต่อเข้าที่ด้านบนของทางบนของสามเมนะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่รู บี ของสามวีนะครับ ได้เลย
ต่อไปต่อที่รูตีของสามเวนะครับแล้วก็ต่อก็ที่จุดจ่ายแบบไม่มีเกจวัดลงถังนะครับ
หมุนออกให้สุดนะครับหมุนสามเมออกให้สุด
เสร็จแล้วเปิดเครื่องครับ โยกกันโยกก่อน
หมุนนะครับหมุนสามวี ให้อยู่ที่
ให้
ยี่สิบนะครับไม่เกินสามสิบ
ให้การสูบออกมาสุดก่อนนะครับก่อนปรับ เสร็จแล้วครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ